สวัสดีครับผม สวัสดียามสายๆครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามหนูครับผม หลังจากดักไว้หมู่บ้านนี่ครับผม วันนี้ดักไว้สองสามหมายพี่น้อง กระจัดกระจายกันไว้หม่องละห้าหลัง 10 หลังครับผม นี่สภาพหมาย หมายแรกจะเป็นฝั่งนี้จะเป็นทุ่งข้าวเหลืองครับผม ข้าวนาปังเขาเจ้า ส่วนฝั่งนี้เป็นป่าอ้อยครับ อันนี้เป็นอ้อยกำลังปลูก ฝั่งนู้นเป็นอ้อยยังบ่ตัดครับผม <laughs> ไปลุ้นกันนะครับผม หมายนี้จักหลังนะครับ หมายนี้น่าจะหกเจ็ดหลังเนี่ยมั้งครับ ไปลุ้นกันครับ หลังแรกพี่น้อง หลังแรกกลับดีดพี่น้อง แต่ว่าหนูไปใส่ หือ ลั่นฟาวบ่ ใส่ เอ้า มีโตนี่หว่า เอ้า พี่น้อง นึกว่าลั่นฟาวครับ นี่ครับ แต้มแรก หลังแรกแต้มแรกพี่น้องเอ้ย มาเร็ว โอ้ย มันๆครับผม ตัวสวยครับ ใส่กระดูกกรอบนี้ อุ้ย ขออภัยนิ้วบังพี่น้อง หลังแรกกับมันเลยครับ นะ เก็บตัว อุ้ย ถ้ามื้อใดดักหนูแล้วหลังแรกถืกนี่ มันมักสิหมานโดพี่น้อง <laughs> เนี่ยหนูบุ นี่ครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม อู้ย พี่น้อง อู้ย หนูใหญ่ เห็นแต่หัว เห็นบ่พี่น้องพุ้น พวกผมบ่กล้าถ่าย อู้ย หนูแผงยักษ์พี่น้อง เหลือแต่หัว น่าจะพังพอนครับผม โอ้ย ผมเหี่ยวว่าภาพบาดเสียวพี่น้องมึงเด้อ ใส่ละ ซูมให้มึงไกลๆ เอา เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พุ้น พุ้น เหลือแต่หัวครับ ตัวเสีย หัวตีกลับอยู่ครับนะ อู้ย หนูแผงใหญ่ซ้ำพี่น้อง หัวบักใหญ่เลยแหม อู้ ตาย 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 ตายครับ อู้ พี่น้องมึงครับผม เหลือแต่หัวพี่น้อง เนี่ย ถืกกับโมพีปฏิทานพร้อมนะ อู้ เสียดายเลย บ่ได้ส่งงานเพิ่นเลยหลังนี้ เหลือแต่หัวครับ <laughs> อู้ พังพอนครับพี่น้อง ลักษณะนี้ ไว้ตามมัน ลุ้นกันเลย อีกหลังหนึ่งข้างกัน หลังที่สาม โอ้ เงียบปิดเลยหลังนี้ ใส่ฮอยเก่าเขาเจ้าพี่น้อง เห็นบ่พี่ ธงขาวๆ บ่แม่นของผมนี่ เจ้าใส่ไปได้มื้อเดียวมั้ง ผมก็มาใส่ตามหลังเขาเจ้า เป็นหยัง เอ้า <laughs> พี่น้อง นี่ ดูครับ แต้มที่สอง แต้มที่สามนะครับ แต่ว่าได้สองแต้ม <laughs> พังพอนกินไปตัวหนึ่ง โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห หนูหลายเลยพี่น้อง มึงจะมันหัก เห็นเกิบพี่น้อง ห้อยเห็นเกิบ เห็นบ่เลย ห้อยกัดเกิบ แดงๆ นี่ ใส่กระดูกกรอบ ใส่มินิ ไปอีกหลังหนึ่งอยู่นี่นะพี่น้อง ผมว่าผมใส่ไปสองหลัง อยู่นี่ เอา <laughs> เรียบร้อยพี่น้อง แต้มที่สามครับ เรียงหลังเลยครับ ดู ว่าอยู่ใส่ไปสองหลังนะหม่องนี้ พี่น้องดูครับผม นี่ครับ เหยื่อรองเท้าเมียทำงานอีกแล้วครับผม นี่ แต้มที่สามครับผม โอเค ขออนุญาตเก็บครับผม นี่ดิ เอาเรียบร้อยพี่น้อง ตัวสวยมาอีกแล้วครับผม ดู หมอบคอรอว่าแต้มเท่าไหร่วะ แต้มที่สี่ครับพี่น้อง แต้มที่สี่ อุ้ย ถืกห้าตัวแต่ได้สี่พี่น้อง ตัวที่ห้าเหลือแต่หัว ตัวใหญ่ส่ำนะหนูนั่น หัวดำขมลืมเลย โอ้ เสียดาย พังพอน น่าจะพังพอน แล้วก็นกเอากิน โอ้ ตัวนี้สวยกว่าหมู่เลยพี่น้อง นี่ครับผม แต้มที่สี่ครับผม โอเคครับ ขออนุญาตเก็บ หลังสุดท้ายของหมายนี่พี่น้อง หลังสุดท้ายของหมายนี่ก็ซ้ำฮอยเก่า เจ้าเห็นบ่ โฟมขาวๆ พี่น้อง บ่แม่นโฟมผมเลย เจ้าดักไปก่อนหน้านั่น มื้อหนึ่ง ได้ละ เอาพี่น้อง เห็นแต่ไกลเลยครับผม ดูครับพี่น้อง เห็นแต่ไกลเลยครับ โอ้ย ตัวสวยครับ โอ้ย บักนี่บักใหญ่พี่น้อง ดู โอ้ย เดี๋ยว หลังนี้ว่าบ่ได้มัดเสือกนะ เพราะเสือกมันสั้น แม่นบ่ แม่นอีหลีพี่น้อง นี่ครับผม ย้อนตัวของพ่อนบ่ลากไปกินอีก โอ้ บักอีบ บักอีบพี่น้อง นี่ครับผม แต้มที่ห้าครับ อู้ หลังสุดท้ายของหมายนี่พอดีเลย สุดยอดครับผม ไป ขออนุญาตเก็บครับ ไปลุ้นกันหมายที่สองต่อ หลังนี้เห็นแต่ไกลเลยพี่น้อง ตัวสวยเลยครับผม นี่ครับ แต้มที่เท่าไหร่วะ แต้มที่หกครับพี่น้อง เดี๋ยวนะ แต้มที่หกครับผม อือหือ นอนตายข้างหลังเลยครับผม ตัวสวยครับ โอ้ เป็นลูกหนูแผงพี่น้องเนี่ย สมัยเก่าครับผม สุดยอดเลยครับผม หมายนี่หมายเอฟซีรายงานมาเด้อพี่น้อง เอฟซีมาดัก คนน่ะดักบ่ถืก คนว่าหนูมันหลายอยู่แต่ดักบ่ถืก ผมเหลือกับดักหน่อย เหลือสามหลังพี่น้อง ยามมาแล้วสามหลังนี่ได้ตัวหนึ่งนี่แหละครับผม หมายเนี่ย เดี๋ยวมื้อหลังจะมาซ้ำครับผม พอดีเอฟซีมาดักเมื่อก่อนนี่ครับ แต่ว่าเอฟซีว่าดักแค่ฮอด 4 ทุ่มแล้วก็เก็บกลับบ้านเนาะ เพราะว่ามีงานยามเช้าว่าซั่น หนูหลายจะบ่ถืกเพิ่นว่า ผมก็เลยมาซ้ำไปสามหลังเลย แต้มหนึ่งก็ถือว่าสุดยอดอยู่ครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม หกแต้มแล้วครับผม สามหลังมั้งมึงเนี่ย สองถึงสามหลังวะจำไม่ได้ อะไรเอากลับหายเชือกตึง เอา หนูน้อยโอ้ยหนูครัวน้อยพี่น้องเลย ครับผม โอ้ก็ถือว่าบ่น้อยเลยพี่น้องก็สวยอยู่ นี่ครับผม แต้มที่เจ็ด แต้มที่เจ็ดไปลุ้นต่อครับผม อยู่นี่หลังหนึ่ง กลางป่าหญ้านี่นะจำได้อยู่ ยังไง โอ้ฟาวพี่น้องหลังนี้บ่ถือ ได้อีกแล้วพี่น้องสองแต้มติดกันเลยครับผมหลังนี้บ่ได้ไทย เนี่ย หลังนี้ก็นอนคอรอเลยพี่น้อง แต้มที่เก้าครับผม โอ้แต้มที่10พี่น้องเมื่อกี้ได้หนูทองขาวตัวหนึ่งกับบริไทย เอาไว้รถมันละ สามหลัง ไอ้นี่เลยพี่น้องตามโตเมื่อกี้หนูทองขาวบริไทยนี่อีกสองเป็น10แต้มครับผม นี่ครับ หนูครัวครับผม นั่นถือกัดหัว <laughs> ไปครับผมเหลืออีกหลังหนึ่งนะครับมองเนี่ย สองหลัง อยู่นี่สองหลังอะไร เอาเชือกตึงพี่น้อง เดี๋ยว กลับดีดแน่นอนแล้วครับเชือกตึงแนวนี้ แต่ว่าสิมีโตอย่างมีหนูปะ เฮ้ยหนักๆพอดพี่น้อง อู้ของแท้ของแท้ครับผม อุ้ยขอไปด้วยพี่น้องพับสั้น นี่เดี๋ยว โอ้โหพี่น้องมึงมันแมนโตอีหยังเนี่ย พี่น้อง มันแมนโตอีหยังมันแมนหนูมันแมนอีหยังเนี่ย แต้มที่เท่าไหร่วะ แต้มที่11พี่น้องดูครับผม เอ้ย ของแท้พี่น้อง ผมว่าแล้วหวยบักไงหนึ่ง หมาย FC รายงาน FC ว่ามาดักได้หนูเพียงไว้หลายตัวหมองนี้มันว่าผมมาซ้ำหมาย FC ครับผม เป็นจังไดล่ะพี่น้องเอ้ย หึมลืมบ่บักแผงไงครับผม เขากันคอขับพอดีเลย ขอรอเลย เอ้ย อู้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยแต้มที่11ครับผม สุดจัดประหลัดบอก อู้ใหญ่ ใหญ่พี่น้อง ใหญ่สุดของมือนี่แหละพี่น้องเนี่ย ป๊าดติโถไป ข้างหน้าอีกหลังหนึ่ง น่าจะมีรุ่นคือกันครับพี่น้อง เนี่ยไอ้ธงขาวๆเนี่ยมันเป็นธงผมเลยพี่น้องเนี่ยขาวๆเนี่ย ธง FC ครับ FC มาดักเลยมือหนึ่งผมก็มาตามหลัง FC เลย FC บอกว่ามีหนูเพียงเพิ่นว่า ก็เลยมาสัตว์ยังไง อู้เงียบพี่น้องอู้สงสัย FC เหลือไว้ตัวหนึ่งเนี่ย <laughs> โอเคครับผม อู้แต้มที่11ถือว่าสุดยอดครับผม อยู่นี่น่าจะสองหลังมั้งครับพี่น้องถ้าจำบ่ผิด ซ้ำหมายเก่าเขาคือเก่าละ ไหน ดักไว้ใส่ให้แล้วกับดัก เอา เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับผม เหยื่อเสือแดง แมนยู พี่น้อง นี่ครับผมแต้มที่12แต้มที่โหล ตัวสวยครับผมเหยื่อเสือแดงครับผมเนี่ยเสือแดงของเขา หมานโอ้มองนี่ เห็นแต่ห้อยไม่แลนผมบ่เห็นหูมันนะเห็นแต่ร่องมันแลนพี่น้องเห็นมันเนี่ย ทางมันแลน หัวหูใส่เลยดักทิมไปจากหลังเองสองหลังมั้ง น่าจะสองหลังเอ้ยสามหลังพี่น้อง นี่อยู่นี่หลังหนึ่งแล้วก็อยู่ ไอ้กออ้อยอีกหลังหนึ่ง ยังได้หูเหยื่อตั้งโคโลอยู่ บ่ถึงอันนี้กลับเป็นกับโมนะครับกับโมพี่ปฏิทาน หนูบัวพานพี่น้องถ้าหนูพานบัวรอดครับผม กับชนิดนี้ นี่แหละ โอ้ยบักขำต้นพี่น้อง เตรียมที่13เป็นบักขำต้น ตรงขาว หมองนี้บ่ทะแลนจะทางเป็นหล่อง <laughs> นี่ครับผม13แต้มเอาตรงขาวตัวสวยอยู่ครับกระดูกกรอบๆ หมายสุดท้ายพี่น้อง โอ้เสียงดังในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเอาเกี่ยวเข่าอยู่ข้างบนรถเกี่ยวเข่านะ <laughs> เที่ยวกำลังเกี่ยวเข่าไปเด้อดิเรื่องไหนโอ้ยหนูน้อยโคลอยโอ้พี่น้อง <laughs> เตรียมที่เท่าไหร่เตรียมที่14หนูน้อยพี่น้อง ลูกมันครับผม โอ้ย ทอโปรตีนเนาะตายแล้วก็ต้องเอาเถอะ13เตรียมบ่13หรือ14วะ จำอะไรอะไรพี่น้องค่อยไปนับเอาทีหลัง โอ้นังนี่ฟาว แต้มที่15พี่น้องบทตายครับหนีบขาครับผมตัวสวยเลยครับ นี่ครับ แต้มที่15หนีบขาหลังครับ ไปขออนุญาตจัดการครับผม แต้มที่16ครับผม ดูครับขอรอเลยครับผม แต้มที่16ใส่ละมัดเสือกไว้ใส่ ตัวสวยครับตัวนี้ เดี๋ยวหมดกำลังจอ <laughs> เนี่ยยามสวยกันแล้วนี่พี่น้องเอ้ย โอเคครับตัวสวยแต้มที่16เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับเหลืออีก จะกำลังมา3หลังมาครับ3หลังสุดท้าย ได้ยินเสียงพี่น้อง ได้ยิน หยัง คือดักไว้พุ่นคือมั่งพี่ หยังโอ้ยหลังนี้ผมบ่ได้มัดเชือกไว้พี่น้อง หรือว่ามันกัดเชือก โอ้แต้มที่17โอ้ตัวสวยตัวสวย นี่เด้อ พี่น้อง หนีบขาหนาครับผม แต้มที่17โอ้ตัวสวยเลยครับ โอ้ก็ย้อนตัวมันหกพี่น้องถ้ามันโล่งๆนี่เสียครับ หนีบขาหนาบ่ตายครับ <laughs> ผมบ่ได้มัดเชือกไว้คือจังไดบ่เนี่ย ไปขออนุญาตจัดการครับผม17แต้ม นี่แต่พี่น้องผมดักไว้พี่เลย นี่ผมวางกับดักไว้พี่ มันลากมาฟังพี่ มันห่องได้ยินเสียงถ้าบ่ได้ยินเสียงห่องคือสิแล้วซาด โอ้ ไปมาต่อ อีกหลังสุดท้ายบ่ครับ แม่นบ่พุ่นล่ะ อาจจะหลังสุดท้ายล่ะ สุดท้ายโอ้ก็เรียบร้อยแต้มที่18โอ้พี่น้องหนูมาอยู่นี่เองด้วยนี่ โอ้เสียดาย กับดักมันหมดพอดีเลยดักไว้3หลังนี่ถึง3ตัวเลยครับ3หลัง แต้มที่18ครับผม สุดจัดครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านครับเดี๋ยวจะเกะพี่น้องเมืองกษัตริย์ครับ ฮอดนี้เรียบร้อยพี่น้องสรุปผลงานครับผมมื้อนี้18แต้มเอฟครับผมบักนั่นบักเอฟนอนเอฟเป็ดเลยครับนะ หุ่นดำจะครึ่งครับหนูแผง นี่ครับก็รุ่นสวยๆอย่างนั้นนะครับหนูรุ่นด้านบนครับ18แต้มครับมื้อนี้ถือว่ามานอยู่ครับผม สำหรับกับดักแค่39หลังนะครับเนาะ ถือว่า ครึ่งหนึ่งเกือบ 50% เนาะพี่น้องเนาะ18แต้มครับผม นี่ครับผม เหยื่อรองเท้าล้วนๆครับผมสีหัวเชื้อตำพริกแกงรอครับผม สนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้ครับผมขวดละ150 บาทรวมส่งนะครับ มีบริการปลายทางบวกเพิ่มครับราคาเดียวกัน150 บาทเก็บเงินหน้าบ้านครับผม ช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้คลิปนะพี่น้องผมปักหมุดไว้ครับผม 0947176409 ครับ 0947176409 ครับทางเบอร์โทรและ ID Line ครับอันเดียวกัน หรือจะเป็นทักหาผมได้ทั้งเพจ Facebook ต่ออีสานพลัดถิ่นนะครับเนาะชื่อเดียวกับ YouTube นะครับผม ครับผมขอบคุณครับทุกซับทุกไลค์ทุกกำลังใจครับผม แจ๋ว